คุณรู้ไหมครับว่า แค่การเดินเบาๆ วันละไม่กี่นาที สามารถปลุกฮอร์โมนความสุขในตัวเราให้ตื่นขึ้นมาได้ ไม่ใช่แค่ทำให้รู้สึกดีนะครับ แต่มันส่งผลลึกถึงระดับฮอร์โมนที่ควบคุมอารมณ์ ลดความเครียด และช่วยให้หลับลึกแบบที่เคยเป็นตอนวัย 20 เลยทีเดียว คลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก 4 กลไกสำคัญของร่างกาย ที่ตอบสนองต่อการเดินอย่างน่าอัศจรรย์ ตั้งแต่เอนโดรฟิน เซโรโทนิน ไปจนถึงเมลาโทนิน รวมถึงเทคนิคเดินให้เห็นผลจริง ถ้าคุณเคยคิดว่าเดินแค่เบาๆ มันไม่น่าจะช่วยอะไร เดี๋ยวคุณจะเปลี่ยนความคิดใหม่หมดเลยครับ เวลาเรารู้สึกเครียด เบื่อ เศร้า หรือไม่มีแรงใจจะทำอะไร หลายคนมักคิดว่าสิ่งที่ต้องแก้คือปัญหาภายนอก เช่น ต้องไปเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศ หรือหาคนคุย แต่ความจริงแล้ว บางทีสิ่งที่ร่างกายกำลังขาดอยู่คือฮอร์โมนความสุข ฮอร์โมนพวกนี้ไม่ได้ล่องลอยอยู่เฉยๆ แล้วเกิดขึ้นเองโดยไม่มีเหตุผล แต่มันจะถูกกระตุ้นขึ้นมาเมื่อเราทำบางอย่างที่ร่างกายชอบ และหนึ่งในกิจกรรมที่ง่ายที่สุดที่สามารถปลุกฮอร์โมนเหล่านี้ได้คือการเดิน คุณอาจจะสงสัยว่าเดินมันเกี่ยวอะไรกับฮอร์โมน ก็แค่ขยับขาไปข้างหน้าไม่ใช่เหรอ จริงๆ แล้วในทุกก้าวที่เราเดิน สมองกำลังรับสัญญาณว่าร่างกายเคลื่อนไหวอย่างปลอดภัย มั่นคง และสม่ำเสมอ สิ่งนี้ทำให้สมองเริ่มหลั่งสารที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นโดยไม่รู้ตัว ฮอร์โมนตัวแรกที่อยากให้รู้จักคือเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนธรรมชาติที่ร่างกายผลิตขึ้นมา เพื่อลดความเจ็บปวดและสร้างความรู้สึกผ่อนคลายครับ มันเหมือนยาช่วยปรับอารมณ์ที่อยู่ในตัวเราตลอดเวลา เพียงแค่ต้องถูกเรียกใช้อย่างถูกจังหวะ เมื่อเราเดินประมาณ 15-30 นาที โดยไม่เร่งรีบมาก ร่างกายจะเริ่มปล่อยเอนดอร์ฟินออกมา ทำให้รู้สึกเหมือนยกของหนักในใจออกได้บ้าง หายอึดอัด เหมือนได้หายใจลึกขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม เอนโดรฟินอธิบายได้ว่าเป็นความรู้สึกดีโดยไม่มีเหตุผล เราไม่จำเป็นต้องชนะรางวัล ไม่ต้องมีใครชม แค่เดินให้สม่ำเสมอ ฮอร์โมนตัวนี้ก็จะหลั่งออกมาทุกวัน เหมือนเป็นของขวัญเล็กๆ จากร่างกายครับ คือเราไม่ต้องรอความสุขจากใคร หรือเหตุการณ์พิเศษใด ๆ ทั้งสิ้น แค่เดินก็สร้างความรู้สึกผ่อนคลายได้ทันที ฮอร์โมนตัวที่ 2 คือเซโรโทนิน ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของอารมณ์ที่มั่นคง ถ้าเอนโดรฟินคือความรู้สึกผ่อนคลาย เซโรโทนินก็คือความรู้สึกมั่นใจ สงบ และสมดุล เซโรโทนินเกี่ยวข้องกับระบบการย่อยอาหาร การควบคุมอุณหภูมิร่างกาย การหลับตื่น และที่สำคัญคือความสามารถในการต้านความเครียด สมองส่วนกลางจะหลั่งเซโรโทนินออกมา เมื่อร่างกายได้เคลื่อนไหวในแบบที่ไม่กดดัน เช่น การเดิน การไกวแขน หรือแม้แต่การเดินในธรรมชาติ โดยเฉพาะถ้าได้แสงแดดอ่อนๆ ช่วงเช้า แสงแดดนั้นจะช่วยกระตุ้นการผลิตเซโรโทนินได้ดีขึ้นอีกเท่าตัว นี่คือเหตุผลที่หลายคนที่เดินตอนเช้า มักจะอารมณ์ดีไปทั้งวัน ถัดไปที่อยากให้จดจำคือเซโรโทนินที่ได้จากการเดินในตอนกลางวัน จะกลายเป็นวัตถุดิบในการสร้างเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับลึกในตอนกลางคืน เรียกได้ว่าแค่เดินในตอนกลางวัน ก็เหมือนเราไปจองห้องพักผ่อนล่วงหน้าไว้ตอนกลางคืน ร่างกายจะขอบคุณเราแบบเงียบๆ ตอนที่เราหลับสนิทโดยไม่ฝันกระวนกระวาย ฮอร์โมนตัวที่ 3 ที่มักไม่ถูกพูดถึง แต่สำคัญมากคือโดพามีน ซึ่งหลายคนเรียกว่าสารแห่งแรงจูงใจ ทุกครั้งที่เราทำอะไรเล็กๆ แล้วรู้สึกดี เช่น เก็บบ้านเสร็จ ปลูกต้นไม้ หรือแม้แต่เดินครบเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดพามีนจะถูกปล่อยออกมาทำให้เรารู้สึกพึงพอใจในตัวเอง แบบที่ไม่ต้องให้ใครมาเห็นหรือชื่นชมเลยก็ได้ การเดินจึงเป็นกิจกรรมที่สร้างโดพามีนแบบธรรมชาติ โดยเฉพาะถ้าเราตั้งเป้าเล็กๆ ไว้ เช่น เดินวันละ 1,000 ก้าวเดินรอบบ้านครบ 3 รอบ หรือเดินให้ทันพระอาทิตย์ตกแค่วันละครั้ง ความรู้สึกว่าเราทำได้ นี่แหละคือสิ่งที่โดพามีนตอบสนองครับ หลายคนที่รู้สึกหมดแรง เบื่อ เหงา ขาดแรงจูงใจ มักเข้าใจว่าตัวเองขี้เกียจ แต่จริง ๆ แล้วร่างกายอาจแค่ขาดโดพามีน และไม่รู้ว่าจะไปเรียกมันกลับมาได้ยังไง การเดินจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพกาย แต่มันคือการฟื้นคืนพลังใจแบบง่าย ๆ โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย นอกจากก้าวเท้า ทั้งเอนโดรฟิน เซโรโทนิน และโดพามีน ต่างมีบทบาทที่ต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ พวกมันคือสวิตช์เล็ก ๆ ที่ควบคุมอารมณ์ จังหวะร่างกาย และความรู้สึกมีชีวิตชีวา ซึ่งเราเปิดมันได้ทุกวันโดยสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด และนี่เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นครับ เพราะนอกจากความสุขและแรงใจ ฮอร์โมนบางตัวที่เดินปลุกให้ตื่น ยังช่วยให้ร่างกายเราคลายความเครียด สงบลง และเข้าสู่โหมดฟื้นฟูตอนกลางคืนได้ดีขึ้นอีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันว่า การเดินมันช่วยจัดการกับฮอร์โมนตัวร้ายอย่างคอร์ติซอลได้ยังไง แล้วความเครียดที่เราคิดว่าคุมไม่ได้ มันอาจไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดก็ได้ครับ ถึงแม้จะมีฮอร์โมนความสุขช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าร่างกายยังมีคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดหลงเหลืออยู่ในระดับสูง มันก็จะกลับความสุขพวกนั้นหมดเลย คอร์ติซอลเนี่ยแหละที่ทำให้บางคนรู้สึกเหนื่อย เบื่อ เครียดเรื้อรังโดยไม่รู้ตัว หลายคนไม่ได้คิดมาก แต่ก็ยังนอนไม่หลับ ใจมันไม่ยอมพัก เพราะคอร์ติซอลยังคงหลั่งอยู่แบบไม่หยุด ทั้งที่ไม่มีภัยอันตรายอะไรแล้ว แบบนี้แหละครับที่ทำให้สุขภาพเราค่อยๆเสื่อมลง ทั้งอารมณ์ ความจำ และการนอน คอร์ติซอลส่งผลกับหลายระบบในร่างกายเลยนะครับ เช่น ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันสูงขึ้น น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น สมองจะโฟกัสแต่เรื่องแง่ลบ รู้สึกหงุดหงิดง่าย เหนื่อยเร็ว แล้วก็ส่งผลต่อการนอนโดยตรง เพราะมันไปขัดขวางการสร้างเมลาโทนิน พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งคอร์ติซอลพุ่งสูงเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะนอนหลับลึกก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น และไม่ใช่แค่เรื่องหลับลึกนะครับ ร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองได้น้อยลง ภูมิคุ้มกันก็แย่ลงด้วย ทีนี้พอเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความรู้สึกหมดพลัง เหนื่อย เบื่อ ก็จะตามมาแบบไม่รู้สาเหตุ แล้วการเดินเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมาก เพราะการเดินโดยเฉพาะในจังหวะที่ไม่เร็วเกินไป เช่น เดินสบายๆ แบบเดินเล่น เดินชมสวน หรือเดินในบ้านช้าๆ วันละ 15-30 นาที ร่างกายเราจะเริ่มเปลี่ยนโหมดจากตื่นตัวไปเป็นผ่อนคลาย ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกจะเริ่มทำงาน แล้วคอร์ติซอลจะค่อยๆ ลดลงแบบเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องทำสมาธิอะไรซับซ้อนเลยครับ แค่เดินแล้วหายใจลึกๆ ไปด้วย งานวิจัยจากประเทศอังกฤษ พบว่าการเดินท่ามกลางธรรมชาติประมาณ 20 นาที ช่วยลดระดับคอร์ติซอลในน้ำลาย ลงเฉลี่ย 21%ภายในครึ่งชั่วโมงแรก ฟังแล้วอาจจะงงว่าแค่เดินเนี่ยนะ ใช่ครับ แค่เดินเฉยๆ โดยไม่กดดันตัวเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องตั้งเป้าให้เป๊ะมาก ร่างกายก็ตอบสนองให้เลย เพราะพอร่างกายเริ่มรู้สึกปลอดภัย ฮอร์โมนเครียดก็ลดโดยอัตโนมัติ ยิ่งถ้าเราเดินตอนเย็นๆหน่อยนะครับ ช่วงประมาณ 4-6 โมงเย็น แสงแดดจะอ่อนลง อุณหภูมิกำลังสบาย และเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนโหมดจากกลางวันไปกลางคืน การเดินในช่วงเวลานี้จะช่วยให้ร่างกายสร้างสมดุลระหว่างคอร์ติซอลกับเมลาโทนินได้ดีขึ้น สมองจะเริ่มสงบ หัวใจเต้นช้าลง ลมหายใจลึกขึ้น แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกง่วงตามธรรมชาติในช่วงหัวค่ำอะไรแบบนี้แหละครับ ที่เรียกว่ารีเซ็ตนาฬิกาชีวิตด้วยการเดิน บางคนอาจจะบอกว่าตัวเองก็เดินอยู่ทุกวันนะ แต่ทำไมยังเครียดอยู่ ตรงนี้แหละครับ ที่เราต้องดูว่าเราเดินแบบไหน เดินแบบรีบๆ เพราะต้องทำธุระ เดินในที่ที่มีเสียงดัง มีคนเยอะ มีรถพลุกพล่าน หรือเดินแบบเครียดอยู่ในหัวตลอดเวลา แบบนี้ร่างกายจะไม่รู้สึกว่ากำลังพัก มันจะเข้าใจว่ากำลังเอาตัวรอดอยู่ แล้วคอร์ติซอลก็จะไม่ลดเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเดินให้ลดความเครียดได้จริง ต้องเป็นการเดินที่ตั้งใจผ่อนคลายนะครับ เดินเหมือนให้ของขวัญกับตัวเอง ถ้าเราเดินแบบผ่อนคลายได้สม่ำเสมอ ร่างกายจะเริ่มจดจำจังหวะความสงบได้ดีขึ้น แล้วในวันต่อๆไป แค่เริ่มเดิน ร่างกายก็จะเข้าสู่โหมดสงบเร็วขึ้น ไม่ต้องใช้เวลานานเหมือนตอนแรก เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราฝึกร่างกายให้รู้จักความสบายอีกครั้ง ซึ่งบางคนอาจไม่ได้รู้จักความรู้สึกนี้มานานมากแล้วก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้อยากให้จำไว้เลยครับว่า การเดินมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเราทันทีในวันเดียว แต่ถ้าเดินแบบตั้งใจทุกวัน เดินเหมือนเป็นเวลาให้ตัวเองซ้อมพัก ซ้อมสงบ ร่างกายจะเริ่มฟื้นตัวแบบเงียบๆ ฮอร์โมนความเครียดจะค่อยๆ ลดลง อารมณ์จะเริ่มนิ่งขึ้น ใจจะเริ่มเบาขึ้นแบบที่ไม่ต้องพยายามอะไรเยอะเลย แล้วพอคอร์ติซอลลดลง เมลาโทนินจะเริ่มทำงานได้ดีขึ้น คุณภาพการนอนก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ แล้วถ้าคุณสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเมลาโทนินมันทำงานยังไงแน่ มันเกี่ยวอะไรกับการเดินบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูในหัวข้อถัดไป ว่าทำไมแค่ก้าวเท้าไม่กี่ก้าวในแต่ละวัน ถึงทำให้เราหลับได้ลึกขึ้นแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เมื่อร่างกายเราเริ่มเข้าสู่โหมดพักฟื้นแบบเต็มระบบ หนึ่งในฮอร์โมนที่เข้ามารับช่วงต่อเลยก็คือเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญในการนอนหลับ เมลาโทนินไม่ได้แค่ทำให้หลับนะครับ แต่เป็นตัวควบคุมจังหวะหลับตื่นของเรา ถ้าหลั่งได้ดีเราจะหลับลึกตื่นเช้ามาสดชื่น ถ้าหลั่งได้น้อยก็จะหลับหลับตื่นตื่น หรือบางคนหัวถึงหมอนแต่สมองยังทำงานอยู่เลย ทั้งที่ร่างกายอยากพักเต็มทีแล้ว แล้วเจ้าฮอร์โมนตัวนี้มันเกี่ยวอะไรกับการเดิน จริง ๆ แล้วเกี่ยวมากเลยครับ เพราะเมลาโทนินไม่ได้หลั่งขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีที่มาจากเซโรโทนิน ซึ่งเป็นหนึ่งในฮอร์โมนความสุขที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ และเจ้าตัวเซโรโทนินเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินในช่วงค่ำเมื่อร่างกายรับรู้ได้ว่าถึงเวลาพักแล้ว การเดินโดยเฉพาะการเดินตอนกลางวัน หรือช่วงเย็นแบบไม่รีบร้อน จะช่วยให้ร่างกายสร้างเซโรโทนินได้ดีขึ้น แล้วพอถึงเวลากลางคืน เมลาโทนินก็จะหลั่งตามจังหวะที่ควรเป็น ถ้าเราเดินตอนกลางวันเป็นประจำ แม้วันละ 15-30 นาที เซโรโทนินจะหลั่งมากขึ้น และจะช่วยให้เมลาโทนินหลั่งตรงเวลาในตอนกลางคืน ซึ่งแปลว่าเราจะเริ่มหลับได้ง่ายขึ้น และหลับลึกขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับเลยครับ อันนี้มีงานวิจัยสนับสนุนด้วยนะครับ จากมหาวิทยาลัยในเกาหลีใต้ ที่ศึกษากลุ่มผู้สูงวัย พบว่าแค่เดินเร็วระดับปานกลาง วันละ 20 นาที เป็นเวลา 3 สัปดาห์ต่อเนื่อง ระดับเมลาโทนินในน้ำลายตอนกลางคืน เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 28%และกลุ่มที่มีปัญหานอนไม่หลับตอนแรก หลับได้ยาวขึ้นเฉลี่ย 40 นาทีต่อคืน ฟังดูไม่เยอะ แต่ลองคิดดูสิครับว่า ในรอบ 1 เดือน ร่างกายได้พักเพิ่มขึ้นเกือบ 20 ชั่วโมงเลยนะครับ แบบไม่ต้องใช้ยาเลยด้วย อีกจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตคือ เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ไวต่อแสงมาก ถ้าเราไม่โดนแสงแดดตอนกลางวัน หรืออยู่แต่ในที่มืด ร่างกายจะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นกลางวันหรือตอนเย็น แล้วระบบหลั่งเมลาโทนินจะรวนทันที แต่การเดินออกไปโดนแสงธรรมชาติ แม้แค่ 10-15 นาที โดยเฉพาะช่วงสายหรือช่วงเย็น จะเป็นเหมือนการตั้งนาฬิกาชีวิตใหม่ให้ร่างกายรู้ว่า นี่คือกลางวันนะ เดี๋ยวกลางคืนค่อยพัก ซึ่งจังหวะแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ระบบนอนหลับทำงานได้อย่างที่ควรจะเป็น หลายคนอาจจะเริ่มถามในใจว่า แล้วต้องเดินเวลาไหนดีที่สุด อันนี้ตอบแบบไม่ตายตัวครับ ขึ้นอยู่กับชีวิตประจำวันของแต่ละคน ถ้าตื่นเช้าได้ เดินตอนเช้าก็ดี เพราะได้แดดได้กระตุ้นสมอง ถ้าไม่สะดวกตอนเช้า เดินตอนเย็นก็ได้ แต่อย่าใกล้เวลานอนเกินไป เพราะถ้าร่างกายยังตื่นตัวมาก ก็อาจจะกระทบการหลับได้เล็กน้อย ส่วนใหญ่เวลาที่แนะนำคือช่วง 7-9 โมงเช้า หรือไม่ก็ 4-6 โมงเย็น ประมาณนี้ครับ เดินแบบสบายๆ ไม่ต้องเหงื่อตก ไม่ต้องรีบ เดินให้ใจนิ่ง ๆ ไปด้วยยิ่งดีเลย ถ้าเราเดินเป็นกิจวัตรร่างกายจะค่อยๆ sync ตัวเองให้สอดคล้องกับธรรมชาติ พูดง่ายๆ คือ ชีวิตจะมีจังหวะมากขึ้น หลับง่ายขึ้น ตื่นไม่งัวเงีย และที่สำคัญคือ ช่วงหลับลึกที่เคยหายไปตอนอายุเริ่มมาก กลับมาใหม่ได้อีกครั้ง ซึ่งการหลับลึกนี่แหละครับ ที่ร่างกายใช้ในการหลั่งโกรทฮอร์โมน ฮอร์โมนซ่อมแซมเซลล์ และทำให้เรารู้สึกเหมือนย้อนวัย ทั้งในแง่พลังงาน สมอง และความสดใสโดยรวม มันไม่ใช่คำโฆษณานะครับ แต่มันเป็นนกลไกที่มีอยู่จริงในตัวเราทุกคน ทั้งหมดที่พูดมานี้ไม่ได้หมายความว่าการเดินคือยาวิเศษนะครับ แต่ถ้าเราทำมันทุกวันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เหมือนแปรงฟันหรือกินข้าว ร่างกายเราจะเริ่มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยเอง โดยไม่ต้องใช้เทคนิคซับซ้อนอะไรเลย แล้วการนอนหลับที่ดีแบบที่เคยมีตอนอายุ 20 มันก็จะค่อยๆ กลับมาแบบไม่ทันรู้ตัวเลยล่ะครับ แล้วถ้าอยากให้ผลลัพธ์มันชัดเจนขึ้นอีก ว่าเดินแค่ไหนยังไงถึงจะได้ผลจริง เดี๋ยวหัวข้อถัดไปเราจะมาสรุปให้หมดเลยครับ ทั้งเรื่องความเร็ว เวลาเดิน สภาพแวดล้อม ว่าแบบไหนที่ work ที่สุดสำหรับคนวัยเราครับ อันดับแรกคือเวลา ที่เราเดินช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดมีอยู่ 2 ช่วงครับ คือช่วงเช้ากับช่วงเย็น ถ้าเราเดินตอนเช้า อย่างเช่น 7-9 โมง ร่างกายจะได้แสงแดดอ่อนๆ ซึ่งช่วย reset นาฬิกาชีวิต ช่วยให้หลับง่ายขึ้นในตอนค่ำ แล้วแสงแดดยังช่วยกระตุ้นการหลั่งเซโรโทนินด้วยนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินตอนกลางคืน เป็นวงจรที่พอดีเป๊ะเลย ส่วนถ้าใครไม่สะดวกตอนเช้า เดินตอนเย็นก็ไม่เลวนะครับ โดยเฉพาะช่วง 4-6 โมง แสงกำลังสบาย อากาศไม่ร้อน ร่างกายเริ่มเข้าสู่โหมดพัก การเดินตอนนี้จะช่วยให้ใจเย็นลง ลดคอร์ติซอล แล้วเข้าสู่การหลับได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะเลือกเดินเวลาไหน ถ้าเดินให้ถูกช่วง ร่างกายจะมีโอกาสตั้งจังหวะใหม่ให้กับระบบภายในทั้งหมดเลย ทั้งฮอร์โมน ความดัน และจังหวะการนอน แค่เรื่องเวลาอย่างเดียวนะครับ ก็ส่งผลได้ขนาดนี้แล้ว ต่อไปคือความเร็ว บางคนคิดว่าการเดินต้องเร็ว เหงื่อตกถึงจะได้ผล ไม่จริงเลยครับ ถ้าเป้าหมายของคุณคือความผ่อนคลาย การนอนหลับ และการฟื้นฟูจากความเครียด การเดินเร็วเกินไป อาจทำให้ร่างกายเข้าใจผิดว่ากำลังออกแรง แทนที่จะพัก วิธีเดินที่เหมาะคือ เดินเร็วระดับปานกลาง เดินพอให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนิดหน่อย แต่ยังหายใจได้สะดวก ไม่เหนื่อยเกินไป ถ้าเดินแล้วสามารถคุยกับเพื่อนได้ นั่นแหละครับ คือจังหวะที่ใช่ หลายคนชอบเดินแบบเรื่อยๆ ไม่ดูนาฬิกา ผมว่าไม่เป็นไรเลยครับ แต่ถ้าอยากได้ผลชัดขึ้น แนะนำให้ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น เดิน 15 นาทีในวันแรก แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น 20-30 นาทีต่อวัน เดิน 5 วันต่อสัปดาห์ก็พอครับ ไม่ต้องทุกวันก็ยังได้ผล แล้วก็อย่าลืมเรื่องสภาพแวดล้อม อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน บางคนเดินอยู่ในห้าง เสียงดัง คนเยอะ หรือเดินริมถนนที่มีแต่รถผ่านพลุกพล่าน ร่างกายจะยังอยู่ในโหมดตื่นตัว รู้สึกเครียดโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าได้เดินในสวน เดินใต้ร่มไม้ หรือแม้แต่เดินในบ้านเงียบๆ สบายๆ จิตใจจะเริ่มนิ่งลง ระบบประสาทจะเปลี่ยนไปใช้โหมดพัก แล้วฮอร์โมนต่างๆ ที่เราพูดถึงตลอดทั้งคลิปนี้ ก็จะเริ่มทำงานได้เต็มที่ ถ้าเราวางสูตรการเดินได้ดีพอ ทั้งเวลา ความเร็ว และสถานที่ ไม่ต้องเดินเยอะเลยครับ แค่วันละ 20-30 นาที ร่างกายจะค่อยๆ ซ่อมแซมตัวเอง ทั้งอารมณ์ ความคิด การนอน และแม้แต่ระบบฮอร์โมนที่เคยรวนๆ ก็จะกลับมาตรงจังหวะเหมือนตอนอายุ 20 ได้อีกครั้ง ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ เพราะมันง่ายจริงๆ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องออกจากบ้านก็ยังทำได้ ขอแค่เราเดินอย่างมีใจ เดินแบบให้ร่างกายได้พัก ให้ใจได้หายใจลึกๆ แล้วคุณจะรู้เลยครับว่า การเดินเนี่ยแหละ คือยาราคา0 บาทที่ดีที่สุดที่คุณเคยมองข้ามมาก่อน ฟังมาถึงตรงนี้คงเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าการเดินไม่ใช่แค่เรื่องของขา แต่มันเกี่ยวกับทั้งระบบในร่างกายเลย ตั้งแต่ฮอร์โมนความสุขอย่างเอนโดรฟิน เซโรโทนิน โดพามีน ไปจนถึงเมลาโทนินที่ช่วยให้หลับลึก และที่สำคัญเดินยังช่วยลดคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดที่บ่อนทำลายสุขภาพแบบเงียบๆอีกด้วย สิ่งที่น่ายินดีคือมันไม่ได้ยากเลยครับ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะ ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ขอแค่ก้าวออกมาวันละนิด แล้วทำสม่ำเสมอ แล้วร่างกายจะค่อยๆ เปลี่ยนแบบไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์อะไรเลยครับ ถ้าคุณเคยลองเดินแล้วรู้สึกดี อยากชวนมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับในคอมเมนต์ หรือถ้าเพิ่งเริ่มก็ลองดูแล้วกลับมาเล่าให้ฟังได้เลย และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ สุดท้ายขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีเรื่องสุขภาพง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ มาเล่าให้ฟังอีกแน่นอน ดูแลสุขภาพกันนะครับ